ขอให้ยกเป็นคนสุดท้ายในชีวิต ชีวิตคู่ แปด ปีรักมากขึ้นทุกวัน นัท อั้มคือคู่แท้ อีกหนึ่งคู่รักที่น่าอิจฉาเลยทีเดียวสำหรับคู่ของอั้มอธิชาติ และนัทมีเรีย เป็นคู่รักที่คบหาและใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมานานหลายปี เชื่อว่าหลายคนก็ต้องรู้จักพวกเขา เพราะทั้งคู่นั้นเป็นดารานักแสดง อยู่ในวงการมีชื่อเสียงให้ติดตาม และมีผลงานมาเยอะมากพอสมควร เรียกได้ว่าตั้งแต่แต่งงานกันคู่นี้ก็มีความรักที่เสมอต้นเสมอปลาย มีกิจกรรมที่ทำร่วมกันอยู่เสมอ แม้ว่าทั้งสองคนจะไม่มีลูก แต่ก็ยังมีลูกบุญธรรมสองคนที่คอยดูแลเลี้ยง ตั้งแต่วันแรกที่คบหาดูใจ จนถึงวันนี้ยิ่งรักมากขึ้นทุกวัน ตอนนี้ความรักก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ แปด แล้ว ชีวิตรักขออยู่ที่เธอคนนี้ตลอดไป ถ้าใครได้ติดตามความเคลื่อนไหว ก็มักจะเห็นความสำคัญในวันพิเศษต่างๆ แบบไม่เคยขาดสาย ไม่แปลกใจที่ทำให้ชีวิตคู่ยืนยาว และรู้สึกรักกันมากขึ้นในทุกวัน ไม่ว่าใครจะทำอะไร ก็มักจะทำร่วมกันอยู่เสมอ หาเวลาว่างอยู่ด้วยกันบ่อย ถึงแม้จะมีงานเยอะแค่ไหนก็ตาม เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ครองรักมายาวนาน จนใครๆก็ต่างอิจฉาเลยล่ะค่ะ